กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินส้มตำจ้า ส้มตำไก่ย่างวิเชียร นะคะพี่น้อง มาค่ะ โอ้ลืมอะไรอีกเนี่ยโอ้ ผัก นี่ไออะไรอะ ผัก แค่นี้นะ ต้นหอม รู้สึกว่าเจ็บขานะวันเนี้ย โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะข้าวเหนียวมีแคบหมูข้าวเหนียวร้อนๆซื้อมานะคะ มาค่ะพี่น้องขา ส้มตำด้วยกันจ้ะ เผ็ด ไก่ อืม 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 ปูดอง กะหล่ำ อืม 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 เดี๋ยวก็สอนแม่ขี่ไง รู้ไหมเดี๋ยวก็สอนแม่ขี่อ่ะลูก แม่ยังคือไม่รู้เรื่อง ตักน้ำหน่อย เรื่องสตาร์ทรถไว้ทำไม ใส่น้ำแข็งด้วยลูกใส่น้ำแข็งให้แม่ อืม มาเลยพี่น้อง อร่อย อืม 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 ไก่วิเชียรบุรี อืม เฮ้ย อืมอร่อย อากาศร้อนอย่างนี้กินน้ำอร่อยมาก พี่น้องอากาศร้อน ร้อนมาก อืม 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 แมลงวัน มาเออพี่น้อง อืม เผ็ดนะ โอ้แมลงวันพี่น้อง ฝูงบินต่ำมาแล้ว อืม แล้วอะไรอ่ะ อืม อ่ะ เผ็ด อืม อืม ว้า เผ็ดมาก พี่น้องโอ้ ทุกวันนี้ตั้งแต่ไม่สบายมานะ เชื่อไหมพี่น้อง เผ็ดสู้ไม่ไหว ทุกวันนี้ แต่ก่อนนะสู้ตาย เผ็ด ช่วงนี้กินผักไม่ค่อยได้ ไม่ได้เลย อืม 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 ว้า นี่ ว้าพี่น้อง ว้า โอ้โทษค่ะ พี่น้องค่ะ อ้าว อืม อ๋อ อืม ว้าเหงื่อแตก อืม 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 ครกหนึ่งกินไม่หมดเลยทุกวันเนี้ย อืม โอ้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  น้อง อืม อืม เป็นน้ำ โอเคครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สัญญาสัญญาขอลาก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ